สวัสดีครับผมมาเจอกับผมแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำหรือกับอาจารย์ปรีชาอีกเช่นเก่าและคือเก่านะครับผม วันนี้ผมก็เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกคือเก่านะครับผมอย่างเช่นวันนี้ จะมาอธิบายในเรื่อง กระบอกไดแฟม หรือ ถังไนโตรเจน นะบางท่านก็เรียกว่าถังไนโตรเจน บางท่านก็เรียกว่ากระบอกไดแฟมบางท่านก็เรียกว่าถัง ไดแฟมนะครับผมก็แตกต่างกันไปในการเรียกแต่ ผมจะส่วนมากจะเรียกกระบอกไดแฟมนะครับ ตัวนี้เขาจะมีหน้าที่ น้ำมันจะเข้ามาข้างหลังเนี่ยมันจะบีบน้ำนะครับมีหน้าที่บีบน้ำให้เราใช้ บีบน้ำออกพูดมีแรงอัดอยู่ข้างในนะครับผม ปกติเขาก็จะมีไนโตรเจนเขาจะมีลมหรือมีอากาศภาษาบ้านเฮาแล้วครับผมเขาจะอยู่ข้างในนะครับผมเขาอยู่ข้างในนี้นะครับเขาจะดันถุงลมไว้นะครับผมเพื่อที่จะ ให้ถุงลมเนาะ ฉีดน้ำบีบน้ำออกให้เราใช้เขาก็จะมีน้ำอัดมาจากตัวเครื่องอย่างเงี้ยครับผมอย่างเงี้ยอันนี้ ครับผม เปิดใช้ ครับ เปิดน้ำใช้ก็อย่างนี้ ครับ ปิดน้ำปุ๊บ เนี่ยปั๊มตัดปุ๊บแรงอัดเขาจะมาอยู่ข้างใน เต็มเปี่ยมแล้วนะครับผมเขาก็จะ มีน้ำอยู่เส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ตัว pressure เนี่ยเขาจะมาดันตัว pressure ดันสปริงเขาเรียกว่าดันตัว ลิ้นของ pressure มันจะมีรูเล็กๆอยู่ตรงนี้ มีน้ำดันพุ่งขึ้นมาเลยนะครับมาดันตัว pressure ให้มีการ ดังนั้นถ้าหากตัวนี้เสียหลายๆท่านเลยถามว่าอาจารย์ถ้าหากตัวนี้เสียกระบอกไนโตรเจนเสียกระบอกไดแฟมเสียเนี่ย มันสามารถใช้ได้ไหมแล้วการเสียเป็นแบบไหนนะครับ หนึ่งก็ฟังคำอธิบายนิดหนึ่งเนาะ ถ้าหากกระบอกไดแฟมเสียเนี่ย น้ำเนี่ย ปั๊มเนี่ยตัวทีครับปั๊มเนี่ยจะไม่ตัดนะครับปั่นฟืดประเด็นหนึ่งและประเด็นที่สองเขาจะตึกตัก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  โดยที่เราปรับตัว pressure แล้วยังดังนะครับไอ้ที่ตักตึกตักตึกตักในกรณีที่เราใช้น้ำนะ ถ้าหากเรามีการปรับแต่งตัว pressure แล้วปรับช่วยจนหมด max แล้วหมุนตรงลงไปจนแบบ pressure แข็งมากๆเลยแต่ก็ยังดังติ๊กตัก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  อันนั้นแหละคือเสียนะครับแล้วอีกประเด็นหนึ่งก็คือผุรั่วทะลุอันนั้นคือเสียของอาจารย์นะครับจำมาเลยว่าอาจารย์จะชี้แนะในเรื่องประหยัด นะครับประหยัด ตอนนี้อาจารย์จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ตอนนี้อาจารย์ test ดูปั๊มแรงดันคงที่ของฮิตาชินะครับตอนนี้ test เปิดน้ำ เปิดน้ำตอนนี้ใช้น้ำอยู่นะครับน้ำ ไหลอยู่ นะครับ ครับตอนนี้ผมเทน้ำอยู่นะครับเอาปิดน้ำ ตัด อันนี้ ใช้ได้ตามปกตินะครับแต่บางท่านมีข้อสงสัยว่า มันไม่มีลมหรือบางท่านก็เรียกว่าถุงลมแตกด้านในถุงทะลุอะไรประมาณนี้เขาก็บอกว่า เสียแล้ว ทิ้งเลยไปซื้อตัวใหม่มาเอามาเปลี่ยน แต่ก่อนที่เราจะทำพวกนั้นก่อนที่เราจะซ่อมพวกนั้นเราต้องรู้ก่อนนะว่าปั๊มของเราเป็นแบบไหนอาการเสียเป็นแบบไหนนะครับ หนึ่งอาจารย์จะขอชี้แนะในตรงจุดนี้ว่า ตัวกระบอกไนโตรเจนเสีย มันมีอยู่3อาการหลักๆเลย1ปั๊มจะไม่ตัด นะครับ จะไม่ตัดก็ผลพวงคือตัวเนี้ย 1ปั๊มจะไม่ตัดนะครับ2มันก็จะมีการตัดต่อบ่อยๆตึกตัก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 3มีกระบอกรั่ว กระบอกรั่วเนี่ยผุแล้วรั่วอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นคือประเด็นของอาจารย์ที่บอกว่าเสียนะครับ อ้าว แล้วที่บ้านของผมนะครับอาจารย์ปั๊มไม่ติด นะครับ ปั๊มไม่ติดนี้ไม่เกี่ยวเรื่องกระบอกไดแฟมนะครับผมไม่เกี่ยวกับเรื่องทางไนโตรเจนนะครับผมปั๊มไม่ติดเนี่ยปั๊มไม่ทำงานนิ่งเงียบ1ตัว pressure 2เต้าไฟที่บ้านเราเช็คดูดีๆ เป็นประเด็นนี้นะครับอย่ามาคิดว่าเป็นตัวนี้เพราะ FC ท่านโทรมา อาจารย์ ผมลองเปลี่ยนอย่างที่อาจารย์บอกแล้วไปเปลี่ยนกระบอกไนโตรเจน นะครับถังไนโตรเจนตัวนี้กระบอกไดแฟมตัวนี้เปลี่ยนไปแล้วปั๊มก็ยังไม่ติด เอาอาจารย์ไม่เคยชี้แนะแบบนั้นสักทีนะครับมีแต่อาจารย์บอกว่าให้ประหยัด แต่ถ้าเกิดเป็นนิ่งเงียบแบบนั้นนะอาจารย์บอกได้เลยว่าให้เช็คดูพวกนี้ไม่ได้ให้เช็คมาดูพวกนี้ไม่ได้ให้มาตรวจ สอบพวกนี้แล้วไปซื้อพวกนี้ไม่ใช่ครับผมเพราะอาจารย์นี้จะเน้นในเรื่องประหยัด ประหยัด จนกว่าเราจะรู้จริงๆว่าเสียแบบไหนอาการเป็นแบบไหนอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วท่านก็โทรมาถามบอกว่าผมไปซื้อตัวกระบอกไดแฟมมาใส่แล้ว ใส่เสร็จหมุนเข้าไปในตัวปั๊ม ปั๊มก็ไม่ทำงานอีกอาจารย์ บอกเลยถ้าเกิดดูคลิปของอาจารย์จริงๆนี่ รับรองเลยว่าไม่หลงทางแน่นอนนะครับ ไม่หลงทางแน่นอนถ้าเกิดดูคลิปของอาจารย์ติดตามกันแบบลึกๆจริงๆนะอาจารย์จะเน้นเลยว่า จะเป็นที่ตัวนี้ จะเป็นที่เต้าไฟเสียบปลั๊กไฟของเรานั่นแหละนะครับจะเน้นประเด็นนี้ตรงจุดนี้ส่วนจะบอกว่าให้เปลี่ยนพวกอะไรจะบอกให้เปลี่ยนตัวนู้นเปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนนี่ เป็นไปไม่ได้เพราะอาจารย์จะเน้นในเรื่องประหยัดนะครับผมแต่ท่านก็บอกว่า ดูคลิปของอาจารย์แล้วก็ทำตามพอหมุนตัวนี้เข้าไปปั๊มไม่ติดมันไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวตรงจุดนี้มันเกี่ยวเรื่องระบบไฟนะครับให้ต่อตรงดูดังที่ผมเคยสอนคลิปไปนะครับ แต่ถ้าหากในกรณีที่บ้านเราเปิดน้ำใช้แบบนี้ปั๊มมันดังตึกตัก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 เรามาปรับตัว pressure ปรับช่วยแล้วปรับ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 ลงไปจนแบบเขาแข็งมากๆเลยแบบปรับแรงมากๆเลยแต่ก็ยังดังตึกตักตึกตักตึกตักในกรณีที่เราใช้น้ำอันนี้ถือว่าเสียแล้วนะครับแต่ถ้าหากเราปรับตัว pressure ตอนที่มันดังตึกตักตึกตักตึกตักเนี่ยปรับตัว pressure ปรับแล้ว pressure จะแข็งขึ้นมันก็จะยาวขึ้น นะครับถามว่าผลเสียตรงจุดนี้มีไหมน้อยนะครับผมให้ปรับได้เลยนะครับปรับทีละนิดทีละนิดอย่างที่อาจารย์เคยชี้แนะ อย่าไปปรับหมุนเยอะๆๆๆเกินไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ตัดนะครับค่อยๆปรับทีละหน่อยจนกว่ามันจะหายแบบตึกตักตึกตักปรับลงเลยหมุนตามเข็มนาฬิกาตืดตืดยาวเลย ตอนนี้เขาใช้ได้นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะมาพิสูจน์ ว่าจะเป็นแบบไหนเนี่ยตอนนี้ใช้ได้ตามปกตินี่แหละเดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดู ปั๊ม อากาศร้อนมากเลยครับ อาจารย์ฮ้อนฮ้อนร้อนหลายอยู่ติดกับถนนใหญ่ อาจารย์จะพิสูจน์ให้ดู เพราะว่าหลายท่านบอกว่าพิสูจน์ให้ดูนะครับอาจารย์ นี่นะ ปึ๊บใช้ไม้ตะเกียบก็ได้หรือใช้ ไขควงก็ได้แต่เรา หัวจะไปคม <laughs> นะครับผมแล้วก็อย่าไปแทงเยอะเกินอย่าไปลึกเกิน โอ้ เห็นไหมล่ะ เห็นไหม เขาก็ยังใช้ได้อยู่คุณลูกค้าท่านยกมาบอกว่าอาจารย์เปลี่ยนตัว pressure หน่อยตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนแล้ว ที่แรกเขาบอกว่าจะไปซื้อก็บอกได้แฟ้มมาใส่แต่เขาบอกว่าไม่มั่นใจก็เลยยกมาให้อาจารย์ตรวจเช็คดูให้ กลายเป็นที่ตัว pressure ตอนนี้อาจารย์เปลี่ยนตัว pressure เสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตัวนี้ยังไม่ได้ test ให้ดูยังไม่ได้ทำให้ดู เห็นไหม เนี่ย เขาก็ยังใช้อยู่เขาไม่ได้โยนทิ้งนะ เขายังใช้อยู่และผมก็บอกให้ พยายามใช้ตัวเดิม เอาอาจารย์แล้วผมดูคลิปท่านอื่นท่านบอกว่าแนะนำแล้วบอกว่าแย่เข้าไปอย่างนี้มันเสียแล้ว มันเสียแล้ว ใช่ครับ มันเสียเนื่องจาก ลมหรืออะไรโตเจนอยู่ข้างในมันซึมตามเกลียวไม่รู้ว่าจะเกลียวตรงไหนเกลียวตรงนี้หรือเกลียวตรงนี้ไม่รู้ว่าจะซึมตรงจุดไหนพอลมหมดบางท่านก็มาหมุนจุกตัวนี้ออกแล้วเอาหมุนไปซื้อจุกจักรยานจุกมอไซค์อะไรมาเติม ตรงนี้เปล่าประโยชน์ครับไม่ต้องไปทำครับผมมันก็แค่เป่า ยางให้มันคืนตัวหน่อยเดียวเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปพอขึ้นไปถึงจะมีลมมีอะไรออกถึงจะมีลมมีอะไรขึ้นไปให้เราใช้อยู่ข้างในแต่มันก็ต้องซึมออกอยู่ดีนะครับผม ดังนั้นไม่ต้องไปทำอะไรนะครับผมเพราะมันใช้ได้ บางท่านบอกว่าหมุนลงมาไหลจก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 เนี่ยเททิ้งเลยเอาทิ้งเลย นี่ ใช้ได้ เราดูนี้ ดูนี้ โอ้ อันนี้มีไนโตรเจนมีลมนะครับมีลมอยู่ด้านในนะครับ แย่เข้าไป นี่ แย่เข้าไป นี่แย่เข้าไป เนี่ยเขายังมีลมมีอะไรอยู่มันดีอยู่ครับมันดีอยู่ นะครับดูที่ว่ามันจะใช้ได้ไหม อันนี้ คือที่หลายท่านบอกว่ามันเสียแล้ว มันเสียแล้ว เดี๋ยวเรามาเอาที่อันถุงดีๆใส่ นะครับ อาจารย์มีทดสอบครับจะได้แบบไม่หลงทาง เพราะว่าอาจารย์จะเน้น ในเรื่องให้ประหยัดนะครับใช้ให้ไปซื้อใหม่ นะปั๊มทำงาน เดี๋ยวจะหาว่าอาจารย์นะครับ ปั๊มทำงาน กินน้ำ ปิดปั๊ม เอาเปิดน้ำ เนี่ย ปิดปั๊ม เนี่ย เห็นไหมครับ มันก็มี ก็ยังใช้ได้ อันนี้ ที่หลายท่านบอกว่าใช้ไม่ได้นะครับ ส่วนนี้ที่ไนโตรเจนดี ยังไม่มีซึมออก ก็ยังใช้เหมือนกันใช้ได้กัน ตัด นะครับผมนี่นะครับผมดังนั้น เอา ตอนนี้ใช้งานได้ตามปกติแล้วนะไม่มีตึกตัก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 ไม่มีนะครับผม โอเคครับ ไม่มีตึกตักตึกตักแล้วนะ ลูกไหน เอา ไปคืนให้กับ เครื่องหนึ่ง ครับผม ใช้ได้ตามปกติ โอ้ ไนโตรเจนไม่มีแล้ว อันนี้คือที่เขาใช้อยู่ทุกวันนี้ ครับ เปิดไป ปั๊มทำงานแล้วนะครับผม ปิดปั๊ม เนี่ย ก็ยังใช้ได้เหมือนเดิม ปั๊มตัก ไม่เห็นมันดังตึกตักตึกตักตึกตักไม่มีเลย นะครับดังนั้น อาจารย์จะสรุปง่ายๆก็คือ1กระบอกไนโตรเจนเนี่ยถึงจะมีลมไม่มีลมเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับอย่าเพิ่งไปสิ้นเปลืองในตรงจุดนี้นะครับ อาจารย์แล้วอย่างที่บ้านผมเนี่ยมันไม่ทำงานปั๊มไม่ทำงาน ปั๊มไม่ทำงานเนี่ยมีลักษณะไหนบ้าง นะครับ1ตัว pressure 2เช็คดูระบบไฟบ้านเราดีๆนะครับ2อย่างที่ปั๊มไม่ทำงานนะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องกระบอกไนโตรเจนไม่เกี่ยวกับเรื่อง ถังไนโตรเจนตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับ แล้วที่ดังตึกตัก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 เวลาใช้น้ำ อันนี้พูดถึงเรื่องปั๊ม แรงดันคงที่สี่เหลี่ยมนะครับผมของฮิตาชินะครับส่วนมิตซูนี้จะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เพราะว่ามิตซูเขาจะมี กล่อง flow switch คอยควบคุมนะครับจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่จะมีปัญหาคือฮิตาชิเพราะว่าเขาจะเป็นระบบตรงแล้วก็จะมีกระบอก ไอ้ balance valve ตรงจุดเนี้ยมันก็จะมี ข้อนิดๆหน่อยๆนะครับเราก็สามารถแก้ไขได้ถ้าหากมันดังตึกตัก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 เนี่ย อันดับแรกผมบอกว่าให้ปรับตัว pressure ก่อน แต่บางท่านบอกว่าปรับเข้าไปแล้วยังมีผลกระทบไหมค่อยๆปรับทีละหน่อยนะครับผมถามว่าแรงอัดจะมีเยอะ เยอะกว่าเยอะอีกหน่อยหนึ่งเพราะ อากาศตรงนี้ไม่มีเพราะว่ามันมีช่วยส่งให้เราดังนั้นเราก็ต้องแก้ในการเรา save ของเราเราก็ต้องช่วยแก้ตรงจุดนี้ แต่ถ้าท่านไม่อยาก ปรับแต่งไม่อยากอะไรท่านก็ไปซื้อใหม่ตัวหนึ่งก็อาจจะ900กว่าบาทหรืออาจจะ1,000กว่าบาทนะครับกระบอกตัวหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นของจีนแดงก็ แล้วแต่กับคุณลูกค้านะครับกับแบรนด์แบบนั้นก็ลองดูใช้ดูนะครับ ส่วนหลักๆเลยของอาจารย์1ตัวนี้เสียก็คือ พอเราปรับ pressure switch ปรับจนหมดแล้วมันก็ยังดังตึกตัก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  อันนั้นแหละเสียแล้วก็2มีน้ำพุ่งทะลุออกมาอันนั้นคือเสียนะครับตอนนี้อาจารย์อธิบายเล็กๆน้อยๆตรงนี้จะได้เข้าใจกันนะครับเพราะแต่ละวันนี้อาจารย์จะได้รับสายในตรงจุดนี้เยอะมากถึงมาอธิบายกันนะครับส่วนนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับที่คอยติดตามกันและก็คอย สอบถามแล้วก็มีพี่ๆหลายๆท่านนะครับเอาผลไม้รากไม้เอามะม่วงเอาผลไม้มาให้นะครับอยู่ต่างจังหวัด ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านทุก FC ทุกกำลังใจนะครับผมที่มีน้ำใจกับอาจารย์ปรีชาก็ขอขอบคุณนะครับในเรื่องมะม่วงในเรื่องผลไม้รากไม้ที่ท่านอยู่ต่างจังหวัดแวะเวียนมาก็ยังหิ้วมาฝากก็ขอขอบคุณนะครับก็ขอทุกท่าน จงทำผลผลิตตรงจุดนั้นให้ได้ผลกำไรเยอะๆนะครับ ส่วนกับผมที่เอาแต่ความดีๆและเอาสิ่งดีมอบให้ซึ่งกันและกันก็ขอขอบคุณท่านที่คอยติดตามและคอยดู ผมเชื่อนะว่า ไม่มากก็น้อยที่ท่านจะได้ความรู้ตรงจุดนี้นะครับเอาไปประกอบใช้แล้วก็ไป เอาวิชาชีพเหล่านี้เอาวิชาเหล่านี้ไปเลี้ยงครอบครัวของตัวเองได้นะครับส่วนวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ ประหยัดประหยัดครับผมเชื่ออาจารย์ แล้วท่านจะได้เบากระเป๋าขึ้นถ้าเกิดไม่เข้าใจตรงไหนก็โทรมาสอบถามนะครับ